สวัสดีเจ้าวันนี้อัญพาทุกคนมาแอ่วพระธาตุดอยนะโมนะจ๊ะ ขึ้นมาธุระนะกับป้าแอลนะเอ๊ะข้างบนเนี่ยเราดูบริเวณเกือบกันหมดแล้วเนาะ แต่อันยังมาเกยปลาลงไปข้างล่างนะคะ เดี๋ยววันนี้พาลงไปแล้วกันเนาะลานก็จะมาดูแมลงข้าวตอกของอันตัวว่ามันออกปีกหรือยังนะคะแมลงตัวน้อยๆสีขาวๆนะเออถ้ามันออกปีกเป็นผีเสื้อแล้วก็จะอ่าถ่ายทำให้ดูเนาะ อาจจะออกหรืออาจจะบ่ออกก็ได้นะจ๊ะแต่วันนี้กันไหนๆก็ขึ้นมานะพามาชมบรรยากาศพระธาตุดอยนะโมนะหน้าแล้งมันก็จะประมาณเนี้ยแห้งๆแล้งๆใบไม้ก็บ่มีนะคะมันก็แหมบรรยากาศหนึ่งนะจ๊ะถ้าหน้าฝนนี่ก็อายอดซักปงใบนี่มันก็เขียวเชื่ออุ่มนะองค์พระธาตุนี่ก็จะเป็นมอสขึ้นเขียวสวยนะคะหน้าแล้งกับประมาณนี้บรรยากาศแห้งแล้งอันก็ไม่ค่อยชอบตัวใดนะแต่ก็ฝนตกประมาณสามคืนติดแล้วเนาะ แต่ที่นี้ก็ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วนะเดี๋ยวอันป่าลงไปเอาข้างล่างนะวันนี้อารมณ์ดีนะ ไปไปกัน ในส่วนตรงนี้ก็เป็นทางลงไอไปบ่อน้ำหลวงปู่มั่นนะคะสมัยก่อนหลวงปู่มั่นท่านเคยธุดงค์นะคะมาจาริกธรรมที่นี่เนาะก็ลงไปน้ำกินน้ำอาบน้ำใช้อยู่ด้านล่างอ่ะอาจจะมีบ่อน้ำที่บ่แห้งบ่เหือดเป็นห้องว่าอ่าบ่อน้ำมัวนะคะน้ำเหมือนตาน้ำสีขุ่นๆนะคะ อ่าไม่เหือดไม่แห้งมีตลอดทั้งปีนะทุกวันนี้ก็ยังไม่แห้งนะคะเขาเรียกกันว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่มั่นนะชาวบ้านก็เอาไปกินไปใช้นะคะเพื่อแบบอะไรนะบรรเทาคล้ายๆแบบยารักษาโรคอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวอันพาชมบรรยากาศข้างล่างเนาะ ตามมาค่ะ ในส่วนของบันไดทางลงนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเก้าขั้นนะคะเหลืออีกขั้นเดียวก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะ มีความชันอยู่นะคะแต่ไม่ไม่ชันมากค่ะลงได้นะคะ คนแก่ก็ลงได้มีราวจับนะคะ อันเดินลงมาจนถึงข้างล่างนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าขั้น ต้องใช้คำว่า ขาสั่น โอ้ย ไม่ขายนะอ่าระหว่างเดินขึ้นกับเดินลงอันว่าอ่าเดินลงมันเกร็งขานะคะบอกขาไม่ค่อยได้ออกกำลังกายในช่วงนี้นะ โอ้ร้อนเลย อ่าตรงนี้เป็นกุฏินะคะเก่าแก่ของหลวงปู่มั่นนะคะคือหลังเก่าอ่ะมันก็ปลักหักพังไปแล้วนะเหลือแต่รากฐานนะคะ ก็มีการบูรณะขึ้นมาใหม่ค่ะเขาเรียกไอ้ตรงนี้เป็นที่อะไรอ่ะ เออช่างมันเถอะเรียกไม่ถูกนะ เหมือนที่แบบระลึกถึงครูบาอาจารย์นะคะ ก็จะมีพระธุดงค์นะคะ ท่านเดินทางธุดงค์มาก็ประมาณนี้ก็มานั่งวิปัสสนากรรมฐานตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็สงบนะคะ กลางคืนก็เรียกว่าสงัดนะคะ เงียบสงบนะคะ ไม่มีผู้คนอะไรเลยนะคะ มีแต่เสียงอ่าจิ้งหรีดเรไรนะคะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะไอ้ตรงเนี้ยตรงผนังตรงเนี้ยจะเป็นถ้ำนะคะ แต่ปากถ้ำนี้ก็ถูกปิดปิดตายไปแล้วล่ะเออ ก็ก็ไม่รู้ปากถ้ำอยู่ตรงไหนนะคะ คือจำไม่ได้แล้วมันนานหลายสิบปีแล้วค่ะ ตั้งแต่อันเป็นเด็กนะคะ ก็ ไม่อยากให้ใครเข้าไปหรืออะไรเงี้ยก็ อันถูกปิดโดยธรรมชาตินะคะ ดินเดินอะไรก็กลบไปก็ปิดปากถ้ำเป็นถาวรนะ ตรงนี้บนพระธาตุก็คือบนถ้ำนะคะ คือตรงนี้คือ ตีนถ้ำเนาะเออ ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ วัดพระธาตุดอยนโมนี้ก็ครูบาอาจารย์หลายท่านนะคะ ที่เดินธุดงค์มาจาริกธรรมที่นี่นะคะ ก็ อ่าองค์แรกเลยก็หลวงปู่มั่นนะคะ ก็เป็นครูบาอาจารย์ของหลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ขาวอนรโย และหลวงปู่ตื้อนะคะ อ่าทั้งทั้งสามสี่องค์ก็เคยเดินธุดงค์แล้วก็มาจาริกธรรมจำพรรษาที่นี่นะคะ แล้วหลวงปู่มั่นก็ มาวิปัสสนากรรมฐานตรงนี้เมื่อก่อนเขาจะมีกุฏินะที่เขาทันกันนะ อันนี้เล่ารุ่นสู่รุ่นนะก็มาสร้างกุฏิไว้ตรงนี้นะคะและอันนี้ก็สร้างขึ้นมาครอบก็คือไว้เป็นอนุสรณ์สถาน เออ นึกออกละ <laughs> ศัพท์บางคำมันก็ ไม่เป็นไรเนาะท่านพูดผิดพูดถูกก็ข้ามผ่านไปแล้วกันนะนี่เล่าสู่กันฟังนะคะอ่าตรงนี้ก็จะมีเรื่องเล่านะคะว่าอ่าหลวงปู่มั่นท่านเคยธุดงค์มา มาจาริกธรรมจำพรรษาที่นี่แล้วก็อ่าด้านล่างนี้ก็จะมีพญานาคนะคะ องค์พญานาคก็อ่าเขาว่ากันว่านะคะ ก็เป็นน้องชายของหลวงปู่มั่นนะคะ ก็ได้เสียชีวิตแล้วได้ไปเกิดเป็นพญานาค แล้วก็ติดตามหลวงปู่มั่นไปทุกๆที่นะคะ แล้วก็ท่านก็เคยมาที่นี่นะคะ ก็ไม่แปลกใจเลยว่าที่นี่ เป็นดินแดนที่มีพญานาคนะคะ ในความเชื่อของอันนะคะ อันนี้ของอันนะ อันว่าบ่อน้ำหลวงปู่อะค่ะ หลวงปู่มั่นเนี่ย น่าจะเป็นทางออกนะ พญานาคนะ อันเชื่อว่าทุกที่นะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานมีทุกที่อะพญานาค ขึ้นอยู่ว่าจะอยู่ในน้ำหรืออยู่ในถ้ำนะคะ ที่นี่ก็น่าจะเป็นถ้ำเนาะใต้ถ้ำก็เป็นน้ำอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อเนาะ เราสู่กันฟังเฉยๆนะคะเดี๋ยวอันจะพาทุกคนไปดูบ่อน้ำหลวงปู่มั่นนะข้างล่างเนาะ หายเมื่อยละหายเมื่อยละ นะนิ่งเมื่อไหร่นะ <laughs> นิ่งเป็นหลับขยับเป็นเมาส์มอยนะคะ <laughs> ขาไม่อยากเดินแล้วเพื่อนๆขามันสั่นแล้วอ่ะเออ ไม่ขา พรุ่งนี้ต้องเก็บหน้าขาแน่ๆเลย เมื่อคืนฝนตกอะค่ะ แมงหวี่เยอะมากค่ะ อันนี้คือบ่อน้ำหลวงปู่มั่นเดี๋ยวพามาดูใกล้ๆเนาะ ตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำเก่าแก่นะคะ สร้างโดยอิฐมอญนะคะ น้ำไม่แห้งไม่เหือดนะคะ ไอ้ส่วนอิฐตรงนี้กับไอ้ท่อตรงนี้บูรณะขึ้นมาใหม่เดี๋ยวอันจะพาดูอิฐมอญใกล้ๆนะคะ อิฐมอญสมัยใหม่นี่มันจะก้อนเล็กๆนะอิฐมอญสมัยเก่านี่มันจะมีรูปโค้งๆแล้วแผ่นใหญ่ๆอะค่ะ เมื่อก่อนที่บ้านอันก็เป็นอิฐมอญเนาะ รื้อออกแล้ววางท่อแต่เดี๋ยวนี้พอน้ำประปาเข้าถึงก็รื้อทิ้งหมดเลย ลักษณะอิฐมอญนะคะน้ำก็ออกจะขุ่นๆหน่อยเพราะว่าคนไม่ได้ใช้นะถ้าคนตักไปกินไปใช้ไปอาบน้ำก็จะใส่ตลอดเวลานะคือมันเป็นฝ้าด้วยไอ้ฝุ่นฝุ่นอะไรมันลงไปอะค่ะ นี่ค่ะอิฐมอญมันจะก้อนใหญ่ๆไอ้น้ำตรงนี้ไม่แห้งไม่เหือดนะคะจะไม่ว่าจะเป็นหน้าแล้งหน้าวสันตฤดูอะไรก็จะมีตลอดแล้วน้ำก็จะเป็นสีขุ่นๆเหมือนสีตาน้ำอะที่นี่เขาก็เลยเรียกวัดพระธาตุดอยน้ำมัวคือน้ำมันมัวนะคะน้ำเป็นสีตาน้ำสีออกฟ้าๆค่ะ ในส่วนข้างหน้าเรานี่ก็เป็นรูปเหมือนของพ่อปู่ภุชงค์นะคะปู่ภุชงค์นาคราชนะคะ ตั้งสง่าอยู่ตรงนี้ก็มาไหว้สาขอพรปู่ได้นะคะ เงาไว้ปู่อยู่ข้างล่าง <laughs> อ่าส่วนตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำที่ไม่เคยแห้งเหือดเลยนะคะไม่ว่าจะหน้าแล้งหน้าฝนน้ำเต็มนะปลาเต็มเลยค่ะอ่าก็น้ำลดลงไปบ้างนะแต่ก็ยังมีน้ำเต็มอยู่เหมือนเดิมนะคะ นี่ นำเสนอนะคะต้นสาระทั้งสี่นะคะ อันและเพื่อนๆไปเอาที่อ่าเกือบถึงนครนายกอ่ะวัดอะไรจำไม่ได้ช่างมันเถอะ ที่กรุงเทพตอนนั้นอยู่กรุงเทพนะคะเอามาปลูกตั้งแต่ ปีห้าเจ็ดได้นะคะเขาบอกว่าประมาณสี่ปีเองแปดปีจะออกดอกนะคะผ่านไปสิบปียังไม่มีสักดอกหรือว่ามันขุ่ม เขาเรียกอะไร ภาษาไทยกลางเขาเรียกอะไรนะ มันทึบเออ อันนี้ต้นที่หนึ่งนะคะ อ่าต้นที่สองต้นที่สามส่วนต้นโน้นน่ะต้นใหญ่มากอะต้นขนาดนี้นะคะ ต้นสาระนะคะเพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยมีสาระนะคะเลยต้องเอาสาระมาปลูกแล้วมันจะได้มีสาระนะคะ และในที่สุดก็ไม่มีสาระเหมือนเดิมเลย แล้วมีอยู่สี่ต้นนะหนึ่งสองสามสี่นะคะ และต้นโน้นจะใหญ่สุดต้นโน้นน่าจะดอกต้นโน้นน่าจะดอกก่อนเพื่อนนะคะ แต่ทำไมไม่มีวี่แววจะดอกเลย ร้อย ส่วนตรงนี้ค่ะเป็นพระแม่ธรณีนะคะแม่ธรณีมวยผมนะคะแล้วก็ ทรงนาคเลยใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นนาคอะ สวยงามมากๆเลยค่ะ พอมาอยู่ตรงนี้เหงาไหม <laughs> อยู่องค์เนี้ยองค์เดียวเหงาไหม นะคะ สวยนะคะประดับประดาด้วยอ่าพลอยพญานาคนะสวยมากหลากหลายสีสันนะคะ สวยนะคะ มีสารพัดสีนะคะ อ่าไม่รู้เป็นแก้วเจรไนหรือพลอยพญานาคนะแต่อันว่าพลอยพญานาคนะด้วยด้วยสายตาของอันแล้วนะแต่เขาก็อยู่ถูกที่ถูกทางนะปลอดประดับพระแม่สวยดี อะไรที่ไม่อาจเอื้อมก็อย่าไปยุ่งเลย <laughs> พญานาคสวยมากๆนะคะ อ่าส่วนตรงโน้นก็เป็นต้นสาระที่มาปลูกไว้อันนี้เป็นชมพู่มะเหมี่ยวนะคะ ออกลูกให้ทุกปีนะแต่ปีนี้ไม่ทันกระรอกนะคะ กระรอกซัดเกลี้ยงอะไรไม่ได้กินนะคะส่วนตรงนี้ก็เป็นทุ่งนาของชาวบ้านนะคะก็เป็นทำไร่ทำนาทำสวนตามฤดูกาลนะคะ อยู่ตรงข้างล่างนี่เย็นสบายเลยไม่อยากขึ้นไปข้างบนเลยค่ะมันร้อนนะคะ ด้วยงานยังไม่เสร็จก็ต้องขึ้นไปเลย <laughs> ก็เดี๋ยวพาไปดูแมลงหน่อยหนึ่งนะคะคือมาดูให้น้องเขาว่ามันมีปีกหรือยังหรือยังไม่มีปีกนะมันมันก็คือเป็นงานของเราเนาะ อ่าบันไดสูงไหม ร้อยหกสิบเก้าขั้นคือตอนอันเดินลงมาประมาณยี่สิบขั้นแล้วอันก็ตัดตอนไปเลย <laughs> มาถ่ายอีกทีตอนปีนบันได อ่าสูงไม่ได้ขนาดสี่สิบห้าองศานะคะก็ถามว่าชันไหมก็ชันอยู่แต่ถามว่า อันก็เดินทางไปทั่วเนาะถามว่าความชันที่เนี่ย ชิดซ้ายค่ะถ้าใครเคยขึ้นภูลังกาเรียบ รับรองไอ้ที่เราผ่านๆมาน่ะชิดซ้ายอันนั้นคือตั้งฉากสี่สิบห้าองศาคือผ่านมาแล้วนะอะไรที่เราเคยผ่านจุดที่ยากที่สุดพอเรามาย้อนหลังมาดูว้าวแค่นี้เองเนี่ยค่ะ <laughs> ไม่ชันนะไม่ชันนะคะ อ่าเดี๋ยวอันจะพาเลาะไปทางนี้ดูแมลงนะคะไปด้วยกันค่ะเดี๋ยวจะไปดูงานก่อสร้างถนนด้วยเนาะเออ บันไดมันไม่ชันจริงๆนะคะ ไหวค่ะคนแก่ก็เดินได้เด็กก็เดินได้นะคะ แต่อันจะเลี้ยวซ้ายนะคะ <laughs> ถือว่าอันเดินลงมาแล้วนะแล้วอันจะไม่เดินอันจะไปดูแมลงนะคะ คนทุกคนเห็นแมลงนั้นไหม ปีที่แล้วมันอยู่ตรงนี้แหละ ปีนี้มันก็อยู่ตรงนี้แหละ สิ่งที่อันต้องการนะ ไม่ได้จับเข้าไปนะคะ อันต้องการให้เขาแบบ มีปีกอะ ไปได้ไหมวะ ถ้าเขามีปีกอะเขาจะไม่รบกวนแล้วนะคะ หน่อยนะ แต่มันคือแมลงข้าวตอกนะคะ หรือว่า เพลี้ยจักจั่น คือถ้าโตเต็มวัยลอกคราบแล้วเขาก็จะ กลายเป็นคล้ายๆผีเสื้อนะคะ ไม่ไม่ไม่เป็นไอศัตรูพืชนะคะ เขาอยู่ของต้นของเขาค่ะ คือต้นห่อสะพายควายนี่แหละเออ เขาอยู่ตรงไหนเขาอยู่ตรงนั้นน่ะหลายหลายๆคนบอกว่า รบกวนเขาทำไมนะคะ ก็จริงๆแล้วก็ไม่ขนาดรบกวนนะแค่อยากเปิดโลกกว้างอะ ว่ามันมีแมลงชนิดนี้อยู่จริงนะคะ <laughs> มันน่ารักนะถ้าแก่จัดแล้วก็ ขนเขาก็จะเหมือนแบบ อ่าหางไก่หางไก่แจ้ตัวสวยๆค่ะ ถ้าแก่จัดแล้วตัวโตนะคะเนี่ย แล้วก็เชื่องด้วย มันเป็นของเล่นสำหรับอันนี้ <laughs> เธอทำร้ายมันทำไม ไม่ได้ทำร้าย บ้านฉันมีเยอะแยะนะคะ สวยเนาะดู ตายแล้วช่างมันเถอะ ปีที่แล้วเขาก็อยู่ในตรงนี้อันเคยมาถ่ายต้นเนี่ย ไปละ